เก้าพฤติกรรมเพื่อเลิกเป็นคนคิดแล้วไม่ทำ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สรุปให้ podcast วันนี้พบกับมินนะคะในหมวดหนังสือพัฒนาตนเอง หนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนโดยคุณฮิเดกิ วาดะ เขาเป็นจิตแพทย์ผู้มีบทบาทกว้างขวาง ทั้งวงการแพทย์ การศึกษา และวัฒนธรรมเลยค่ะ โดยคุณฮิเดกินะคะ ก็ได้แบ่งเก้าพฤติกรรมออกมาได้ตามนี้ค่ะ หนึ่ง ลงมือลุยทำไปก่อน สอง ทำสิ่งที่ชอบก่อน สาม พึ่งพาคนอื่นบ้าง สี่ ไม่ต้องวางแผนเยอะ ห้า พักผ่อนให้พอ หก ลองทำพลาด เจ็ด ทำตามความฝัน แปด เลียนแบบบ้าง เก้า หากฎความสำเร็จให้เจอ เรามาเริ่มที่ข้อหนึ่งกันเลยนะคะ นั่นก็คือลงมือลุยทำไปก่อน ปกติแล้วหลายๆคนเนี่ยเวลาจะเริ่มทำอะไรรวมถึงตัวมิ้นเนี่ย ก็มักจะคิดแล้วคิดอีกว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจะดีไหม แต่ยิ่งกังวลไปก็จะยิ่งคิดมาก เพราะฉะนั้นก็ให้เริ่มทำเลยค่ะ เพราะจริงๆแล้วโลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบจริงๆ เวลาที่เราเริ่มลงมือทำเนี่ยเราก็อาจจะเจออุปสรรคปัญหาระหว่างทาง แต่ปัญหาพวกนั้นเนี่ยค่ะก็จะฝึกให้คุณแก้ปัญหาเป็น สิ่งเหล่านั้นจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นค่ะ ฉะนั้นก็ให้เริ่มลงมือทำเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นดีกว่าเนาะ สอง ทำสิ่งที่ชอบก่อน เมื่อคุณเริ่มทำสิ่งที่ไม่ถนัดเนี่ย มันจะทำให้คุณทำได้ช้าและไม่ค่อยอยากจะทำสักเท่าไหร่ หนำซ้ำคุณจะรู้สึกกดดัน ฉะนั้นก็ควรเปลี่ยนไปทำสิ่งที่ชอบก่อนเลยค่ะ เพราะถ้าคุณทำได้บ้าง คุณก็จะเริ่มรู้สึกได้ถึงความก้าวหน้า แล้วก็จะภูมิใจในตนเอง ว่าเอ้ยเราได้เริ่มทำแล้วนะ ถึงแม้ว่ามันจะอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ก็อย่างน้อยก็ได้เริ่มแล้ว เราก็จะภูมิใจในตนเองค่ะ ข้อสาม พึ่งพาคนอื่นบ้าง เวลาที่เราทำเรื่องยากๆเนี่ยค่ะ เชื่อเถอะค่ะว่าการหาความช่วยเหลือจากผู้ที่เขามีประสบการณ์และรู้จริงๆ จะทำให้คุณประหยัดเวลาและพลังงานไปได้มาก คือเราไม่ต้องมาลองผิดลองถูก หาวิธีแล้วหาวิธีอีก อย่างน้อยเนี่ยก็แค่เริ่มเล่าให้เขาฟัง ตัวคุณเองก็จะเกิดการทบทวนถึงสิ่งที่คุณกำลังจะทำ แล้วเขาก็จะได้เสนอมุมมองแนวทางในการแก้ไขปัญหาและช่วยตัดสินใจได้ค่ะ ข้อสี่ ไม่ต้องวางแผนเยอะ ไม่ต้องวางเยอะค่ะ อยากทำก็ลุยไปเลย วางแค่จุดที่สำคัญแล้วก็จำเป็นต่องานงานนั้นก็พอ ลองหาประโยชน์จากพวกคู่มือเอกสารหรือความรู้ในเน็ตก็ได้ค่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปยึดตามขั้นตอนที่เขามีมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรเงี้ยให้เป๊ะๆ ลองทำตามวิธีที่เออคุณคิดว่ามันน่าจะ work กับ ปัญหาปัญหานี้เงี้ยแล้วก็ลุยไปเลยค่ะ หลังจากลองทำถ้ามันไม่ work ก็ให้ลองปรับเปลี่ยนวิธีทำที่มันจะเหมาะ กับอันนั้นดู ห้า พักผ่อนให้พอ สังเกตไหมคะว่าถ้าวันไหนคุณพักผ่อนน้อยๆ นอนไม่หลับ เช้าวันถัดมาคุณก็จะเพลีย ไม่มีแรงกายแรงใจในการทำงาน คุณหมอหลายๆท่านเนี่ยจึงมักจะย้ำเสมอว่าให้เรานอนให้ครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน รวมถึงหาเวลาทำอะไรสนุกๆเพื่อเป็นการผ่อนใจเราบ้าง พักใจเรา เพราะว่าถ้าเราพักแต่กายแต่เราไม่พักใจเราเลยเนี่ยค่ะ มันก็จะส่งผลต่อสมาธิในการทำงานของเราเนาะ เราก็เชื่อเถอะว่าถ้าเราได้พักทั้งกายและใจเนี่ย คุณภาพของงานที่ทำก็จะต้องออกมาดีขึ้นมากๆกว่าเดิมแน่ๆค่ะ หก ลองทำพลาด อย่าไปซีเรียสกับความเสี่ยงเลยจริงๆค่ะ ลองไปเลยเพราะทางสรุปให้ถือมั่นว่า wrong เท่ากับ learn ซึ่งหมายถึงการผิดพลาดเท่ากับการเรียนรู้ คุณก็จะได้ทบทวนตัวเองว่า เออ ฉันทำพลาดอะไร จะได้หาหนทางแก้ไขปัญหาได้ถูก การเรียนรู้เนี่ยทำให้เกิด มุมมองใหม่ๆอีกมากมายเลยนะคะ มันมีประโยชน์มากๆ เจ็ด ทำตามความฝัน เมื่อคุณรู้แล้วว่าความฝันของคุณคืออะไร ก็ให้มุ่งหน้าไปที่ความฝันนั้นเลยค่ะ หรือถ้ายังไม่รู้จริงๆก็ลองไปหลายๆอย่าง ลองจนกว่าจะรู้ว่านั่นคือสิ่งที่คุณตามหามาทั้งชีวิต แล้วก็ค่อยทุ่มเทให้ความสำคัญกับมันไปเลยค่ะ แปด เลียนแบบบ้าง ลองศึกษาคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเลียนแบบเลยค่ะ เพราะคนเหล่านั้นเนี่ยเขาล้วนผ่านอุปสรรคมาทั้งหมด คุณไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาลองเองลองอีก จะได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆจากคนเหล่านั้น แล้วค่อยนำมาปรับใช้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ จนเราเจอสไตล์ของเราเองค่ะ ข้อสุดท้าย ข้อเก้า หากฎความสำเร็จให้เจอ หลังจากที่คุณทำมาทั้งแปดข้อแล้ว ขั้นสุดท้ายที่คุณควรทำก็คือ หากฎความสำเร็จของตัวคุณเองให้เจอ เพราะคุณฮิเดกิเนี่ยเขาเชื่อว่าพรแสวงสำคัญกว่าพรสวรรค์ หรือการกระทำสำคัญกว่าความสามารถ ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน ทุกๆเส้นทางล้วนทำให้คุณเติบโตค่ะ คุณจะได้เรียนรู้กับมันทั้งหมด สรุป เก้า พฤติกรรมเพื่อเลิกเป็นคนคิดแล้วไม่ทำ มิ้นขอทบทวนอีกรอบเพื่อความแม่นยำนะคะ หนึ่ง ลงมือลุยทำไปก่อน สอง ทำสิ่งที่ชอบก่อน สาม พึ่งพาคนอื่นบ้าง สี่ ไม่ต้องวางแผนเยอะ ห้า พักผ่อนให้พอ หก ลองทำพลาด เจ็ด ทำตามความฝัน แปด เลียนแบบบ้าง เก้า หากฎความสำเร็จให้เจอ สรุปแล้วก็คือถ้าคิดอะไรอยากทำอะไรไม่ต้องรีรอลงมือทำไปเลยค่ะ ไม่ต้องวางแผนเยอะให้เริ่มจากสิ่งที่เราชอบก่อนก็ได้ สิ่งที่เราคิดว่าจะทำได้ดี ถ้าหากเจอปัญหาระหว่างทางก็ขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญไปเลยค่ะ เป็นปกติที่ระหว่างทางจะมีทำพลาดบ้างผิดบ้างก็ไม่เป็นอะไรเนาะ เพราะว่าการผิดพลาดเนี่ยเท่ากับการเรียนรู้ ก็อยากให้คุณ คนที่ไม่กล้าลงมือทำสักทีลุกขึ้นมาแล้วลุยกับมันไปเลยค่ะ ลองค่อยๆเปลี่ยนทีละพฤติกรรม ลองผิดลองถูก ทำไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งคุณจะไม่เสียดายที่ได้ลองค่ะ หวังว่าจะได้ประโยชน์จาก podcast ในตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ